คนทานทุเรียนแต่ละคนเนี่ยจะมีความชอบไม่เหมือนกันก็คือบางคนชอบทานแข็งห่ามบางคนชอบทานกรอบ บางคนชอบทานนุ่มบางคนก็ชอบทานเละนะครับสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการที่สุดเลยก็คือการแกะทุเรียนออกมาแล้วได้เนื้อหรือได้รสชาติในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่ว่าตลาดทำให้ไม่ได้เพราะว่าอะไรตลาดเนี่ยกว่าจะมาถึงมือพ่อค้าจนมาถึงมือเราเนี่ยมันไม่รู้วันตัดไม่รู้ว่ามาจากสวนไหนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นวิธีเดียวที่เราจะทำให้ลูกค้ารู้ได้ว่าทุเรียนมันมาจากต้นเมื่อไหร่ตัดเมื่อไหร่ก็คือลูกค้าต้องเข้ามาเป็นเจ้าของต้นเองเท่านั้นเราก็เลยเปิดการให้เช่ากิ่งขึ้นมา เราเนี่ยมีกิ่งทุเรียนอยู่เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีหลายกิ่งนะครับแต่ละกิ่งเนี่ยก็จะออกลูกมาจำนวนเยอะมากเราก็เลยเอากิ่งมาให้เช่าในราคาฤดูกาลละ ห้าพัน บาทจะแบ่งจ่ายสิบเดือนครับเดือนละห้าร้อยบาทนะครับจนกระทั่งวันที่ทุเรียนออกในราคานี้นะครับก็จะมีการรับประกันทุเรียนอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลแต่ถ้าออกไม่ถึงนะครับเราก็จะเอาลูกอื่นมาเสริมให้จนกว่าจะครบยี่สิบห้ากิโลครับในราคายี่สิบห้ากิโล ห้าพัน ก็คือราคากิโลละสองร้อยบาทในขณะที่คุณไปซื้อทั่วไปเนี่ยคุณอาจจะต้องจ่ายราคากิโลละสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหรือห้าร้อย ออนไลน์ไปเป็น channel หนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคที่เร็วที่สุดลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาที่ทางเพจได้เลยนะครับเพจ Farm Day พอลูกค้าเข้ามาปุ๊บเราก็จะทำการเขียนชื่อนะครับลงบนป้ายแล้วก็ทำป้ายเนี่ยขึ้นไปแขวนอยู่บนกิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามองขึ้นไปบนต้นทุเรียนเนี่ยก็จะมีป้ายชื่อลูกค้าเนี่ยแขวนอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มอัปเดตก็คือถ่ายรูปกิ่งแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูในแต่ละเดือนครับผมพอลูกค้าได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าของกิ่งเองแล้วเนี่ยมันทำให้ได้ของอร่อยแล้วก็มีความสุขด้วยจากการที่เราได้เฝ้ามองมันโตมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องของชาวสวนเนี่ยข้อดีก็คือจากเดิมที่เขาขายทุเรียนจะได้เงินแค่ปีละครั้งเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มมาได้เป็นค่าเช่าเป็นรายเดือนรายเดือนเขาสามารถเอาเงินค่าเช่าที่ได้รายเดือนเนี่ยมาใช้ในการบริหารจัดการในการซื้อปุ๋ยในการจ้างคนงานไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยชาวสวนก็จะต้องไปกู้หนี้เพื่อเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายตรงนี้แล้วรอสิ้นปีเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยคือวินวินทั้งสองฝ่าย ตอนนี้เราจำกัดอยู่ที่สองร้อยกิ่งนะครับเสร็จแล้วในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะขยับขึ้นไปเป็นสี่ร้อย หกร้อยแล้วก็แปดร้อยแต่ในการที่ขยับขึ้นไปเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาจากผลผลิตของสวนเรานะครับตอนนี้มีชาวสวนมากมายที่เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้ประโยชน์จริงๆทุกคนก็อยากจะเข้ามาจอยกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเพิ่มไปได้จนถึงแปดร้อยหรือ หนึ่งพันห้าร้อย กิ่งโดยการที่เอาลูกค้าเนี่ยไปกระจายตามสวนของเกษตรกรหลายๆที่นะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือในมุมกว้างได้เงินกลับมาให้ชาวสวนเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงมันทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถไปได้ดีขึ้นครับผม